ราศีมีน
คือไม่ได้เตรียมตัวมาดีเนี่ยพูดจารู้เรื่องดี <laughs> อ้าว
นะฮะ ราศีมีนนี่
ราศีมีนเป็นไงครับ
คุณเห็นไหมครับว่าตัวคุณเนี่ย
ฮะ
เดินถอยหลังตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ นะครับ
ตั้งแต่20กรกฎาคมเหรอ27ป่ะ
ตัวคุณตั้งแต่29กรกฎาคม
29กรกฎาคม
ถึงวันที่23กรกฎาคม
ฮะ
ไอ้23พฤศจิกายน นะถึง23พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมครับว่า ดาวตัวเนี้ย
ช่วงนี้เขามนนะเขาไม่ได้พักนะ
เดี๋ยวก่อน ภาพใหญ่ให้เขาฟังก่อน29กรกฎาคมถึง23พฤศจิกายนเนี่ย117วันเห็นไหมว่าเราเนี่ย
ฮะ
ดาวราศีเกิดดาวพฤหัสเนี่ยมันเดินถอยหลัง
ครับ
เพราะฉะนั้นที่เราก็จะต้องไป ทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
117วันเนี่ยเราก็ต้องรู้เลยว่า อะไรที่เราเดินปกติมันไม่ปกติแล้ว
ไอ้ที่เคยเดินปกติมา
มันไม่ปกติ
ที่มันราบรื่นดีมันจะเริ่มไม่ปกติ
เริ่มไม่ปกติแล้ว
ฮะ
วันที่21สิงหาคมถึง4กันยายนตัวนี้ดาวตัวนี้เดินมน
มน ครับคือช่วงนี้เลยคือช่วงตอนนี้เรากำลังทายกันอยู่
มน ครับ
ครับ
แล้วก็มาพักถอยหลังตั้งแต่5กันยายนถึง31ธันวาคม117วัน
ครับ
เดินถอยหลังพัก เพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทำอะไรก็ตามเนี่ย
ฮะ
คุณต้องทำให้เสร็จก่อนวันที่เท่าไหร่4กันยายนป่ะ
ก่อน4กันยายน
4กันยายน
ครับ
เพราะเวลา5กันยายนไปแล้วเนี่ยคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณจะติดขัดแล้ว
อื
นะครับไม่ราบเรียบไม่ราบลื่น
ม ฮะ
มีการขวางกั้น นะฮะมีการขวางกั้นอะไรทำนองนี้ แต่จะบอกคุณได้อยู่อย่างหนึ่งว่า วันที่30ตุลาคมถึงวันที่7พฤศจิกายนเนี่ย8วันตอนนั้นนะเพน
อ่า
โดยเฉพาะวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยหวยออก มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
อืม
เลข5มา
เลข5มา
นะครับอันนี้บอกล่วงหน้าไปเลย
บอกล่วงหน้าไป
เพราะว่าเดี๋ยวเราตายก่อนไม่ได้บอกนะครับอันนี้นะ
จะรีบไปไหนเหรอ
ก็มีโอกาสตายได้ไวเพราะว่า เราฟังชีวิตแล้วอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเข้ากระแสเลือดเข้ากระแสเลือด
ชีวิตท้อแท้ เข้าใจเดือนแล้ว
อันนี้นะ
แต่ว่าที่ดาวพฤหัสในเดือนนี้ ถึงแม้จะพัก
ครับ
นะฮะแต่ก็อยู่
มาพักที่นวางสุข
พักที่นวางดีนะ
เวลามาพักที่นวางสุขเนี่ยเห็นไหมครับ
ครับ
มันก็นวางอะไรนวางสงเคราะห์
ครับ
แต่เป็นมรณะกับตัวเอง
อืม
นะครับตัวเองเป็นมรณะกับตัวเองเปล่า
เป็นมรณะของตัวเอง
พระราชเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าวรนิรันดร์
อ๋อพฤหัสเป็น 8 เป็นพินทุบาท
ไปพินทุบาท ใครทำตัวเองทำ นะครับตัวเองเป็นชุบาท
ตลอดทั้งเดือนกันยา
ถูกต้องครับอันนี้บอกให้ฟังว่าตัวเองนั้นเสียหายไม่มีกำลังส่วนดีที่อะไรที่มีกำลังดาวการเงินนี่มีกำลัง
แต่เงินกลับดี
เงินที่มีกำลังเงินเนี่ยมาเล็งที่หน้าบ้าน
ครับเป็นมหาจักรด้วย
ครับเรื่องเงินตรงนี้นะพาดโผนโตทะยานแล้วก็ทำให้เกิดรายได้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินจะดี
ครับ
นะครับเรื่องเงินจะดีนะครับ
แต่ตัวเองไม่ค่อยดี
ตัวเองเนี่ยเป็นพินทุบะก็คือตัวเองมีจุดเสื่อม ใช้คำว่ามีจุดเสื่อม
มีจุดเสื่อม
นะครับตัวเอง
เสื่อมในเรื่อง
นะ ก็
เจาะลึกเข้าไปอีกหน่อย
ปัจจัยลึกก็ต้องไอตัวเองเป็นบอลนะก็หมายถึงว่าคือตัวเราเนี่ย ถ้าให้ดีนะ
ครับ
ต้องเดินทางบ่อยๆดี
อ๋อ
ตัวเองอาจจะเดินทางบ่อย
ถ้าเดินทางบ่อยๆจะดี
มีการโยกย้ายใช้คำว่ามีการโยกย้าย
ไปตรงนู้นนิดไปตรงนี้หน่อย
เขาจะมีการโยกย้าย
อย่าติดอยู่กับที่
อย่าอยู่กับที่ก็ถือว่าดีนะครับ
เราจะดี
นะฮะอันนี้
ครับ
แล้วก็
อ๋อมรณะมันต้องเคลื่อนไหวใช่ไหมถ้ามันเคลื่อนไหวปุ๊บมันก็ไม่มรณะแล้ว
เคลื่อนไหว ถูกต้อง
อ๋อต้องแก้มรณะด้วยการเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวการย้ายอะไรก็ได้
ครับ ครับ
นี่นะครับการเปลี่ยนการย้ายการสับเปลี่ยนการสับย้าย
ย้ายโต๊ะทำงานนิดนึง
ก็แล้วแต่นะครับอันนี้
นะครับ
การสับเปลี่ยนย้ายดี
สับเปลี่ยนแล้วโยกย้ายดี
แล้วทีนี้มันก็ดาวตัวนี้มันก็ดาวเดียวกับการงานป่ะ
ตัวเองคือการงานด้วย
เป็นดาวการงานด้วยอะไรด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ ก็อย่างที่บอกให้ฟังว่า ก็ต้องไปเอางานไปหางานงานที่มีการเคลื่อนย้าย
ครับ
งานที่มีการเดินทางนี่อย่างนี้ถือว่าดีนะครับ
งานนิ่งๆไม่ดี
งานนิ่งไม่ดีนะครับอันนี้เพราะตัวเองก็นิ่งอยู่แล้ว
เอาแหละ นะครับ ก็จะแล้วจะไปนิ่งอีกก็แย่เลย
นะ ครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองกับหุ้นส่วนเนี่ย
ครับ
เห็นไหมว่าดาวอังคารเนี่ยมันมาอยู่ในเรือนคู่ครองกับหุ้นส่วน
ครับ
แล้วก็ดาวหุ้นส่วนเนี่ยไปอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปอยู่เรือนของจันทร์ดับด้วยถูกต้องไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ เรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ยเป็นรอบเดือนที่ไม่ดีสำหรับแก่เจ้าชะตาเป็นอริแก่เจ้าชะตา
อ๋อคู่เป็นอริต่อแล้วเจ้าชะตา
เป็นอริแก่เจ้าชะตาก็ไม่ดี
ครับ
จะพูดจะคุย
ไม่เข้าหู
จะคิดจะเขียนจะอ่าน
ครับ
ก็ไม่ได้ความนะฮะอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับคู่นี่ไม่ได้ความนะครับอันนี้
อาจารย์ครับเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้29กันยา
ครับ
เพนตรงนี้
ดาว29เพนตรงนี้ก็วันที่29ดวงดีสิ
อ๋อ
นะครับดวงดีวันที่29นี่ดวงดีนะครับ
29 กันยา
ครับดวงดีครับอันนี้
29แล้วมันก็ต้อง30
30
แล้วก็1
1ทำไมฮะ หวยออก
ก็ต้องหวยออกเพราะมันก็ต้อง
มันหวยออกเดือนอะไร
เดือนตุลาวันที่1ตุลา
1 ตุลา1 ตุลาก็อย่างที่บอกไง เลข5เพนไม่ใช่เหรอ1 ตุลาเลข5เพนเนี่ย
1ตุลาเลพฤศจิกาเพนไม่ใช่เหรอหรือตุลาเพน
อ๋อเลข5ต้องแทนวันที่1 พฤศจิกานะเดี๋ยวเข้าใจผิดนะ
เดี๋ยวผิดนะ
เข้าใจผิดนะ แล้วก็หวยออกวันที่เท่าไหร่นะ
1ตุลา
โอ้อาจารย์บอก1 ตุลามันจะไกลไปนะ นี่เราถ่ายเดือนกันยานะ
ท้ายเดือนกันยาไงแต่ว่านี่มันเพนไงมันเพน
อะไรเพน
จันเพน
ไม่ใช่เลขอะไรเพนล่ะ
ก็
บ้านจันเพนเนี่ยมันทั้งถามว่ามีเลขอะไรเพนนะ
มีเลขอะไรเพนบ้างไม่มีเลขอะไรเพนเลย
ไม่มี ก็ไม่ได้มันคนละอย่างกัน
นะฮะ
อันนี้ไม่ถึงอะไรตัวเขาดี
ตัวเขาจะดี
ที่บ้านเขาอะสว่าง มันคนละเรื่องกับหวยออก ถ้าหวยจะต้องใช้ดาวเพน
อ๋อต้องให้ดาวเพนในช่วงเวลานั้น
คนละอย่างกันนะฮะอันนี้
ได้ครับ
คุณก็มาถามให้เขารู้หมดอ่ะ
<laughs> ก็เนี่ยเขาถึงบอกให้ผมมาถามไง นะฮะก็แปลว่าวันที่ 29ดีนะวันที่ 29ดีนะครับอ้าว
เอาราศีเมษ ดี